สารร้ายในอาหารที่รับประทานแล้วกระตุ้นมะเร็งขั้นสุดเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งนะคะของปิ้งย่างแยกสารร้ายออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันค่ะคือพวกสารเจือปนในอาหารนะคะในอาหารแปรรูปเนี่ยจะมีพวกสารกันบูดไม่ว่าจะเป็นสารไนเตรตไนไตรหรือไนโตรซามีนพวกนี้ล้วนมีอันตรายกับร่างกายของเราเมื่อได้รับในปริมาณที่มากหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเขาไม่ได้มีการควบคุมเหรอมีการควบคุมค่ะแต่ถามตัวเองหน่อยว่าเวลาเรากินเนี่ยเรามีการควบคุมปากตัวเองด้วยหรือเปล่า นอกจากนั้นเนี่ยสารพวกนี้นะคะยังไปทำลายโปรไบโอติกในลำไส้ก่อให้เกิด dysbiosis ภูมิคุ้มกันบกพร่องต่ำด้วยนะคะและสารกลุ่มที่สองที่อันตรายมากๆในการปิ้งย่างคือตัว polycyclic aromatic hydrocarbon นะคะตัวนี้เนี่ยมันได้จาก process ที่เวลาเราย่างเนื้อนะคะแล้วน้ำมันจากเนื้อเนี่ยมันลงไปบนถ่านแล้วถ่านมันก็ ขึ้นมาควันมันก็จะมาเคลือบเนื้อนี่แหละค่ะก็คือสารก่อมะเร็งที่รุนแรงมากๆเลยต่อไปสารก่อมะเร็งตัวที่สองคือสารอะคริลาไมด์พวกนี้จะอยู่เยอะในของทอดนะคะใช้น้ำมันทอดซ้ำหรือว่าการทำให้เกิดการไหม้หรือแม้แต่กระทั่งกาแฟคั่วเข้มนะคะก็มีสารอะคริลาไมด์อยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะลดการรับประทานอาหารพวกนี้ค่ะข้อที่สามคือยาฆ่าแมลงนะคะเป็นสารปนเปื้อนอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะที่มีการปนเปื้อนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในผลิตภัณฑ์กลุ่มที่เป็นผลไม้หรือว่าผักเพราะฉะนั้นในการล้างผักผลไม้เนี่ยควรจะใช้พวกโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะล้างให้น้ำผ่านก่อนและมีการแช่ด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนตสักประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีค่ะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะอย่าเรียกว่าอาหารเลยค่ะเพราะมันคือแอลกอฮอล์นะคะเมื่อเรามีการรับประทานแอลกอฮอล์เนี่ยในเพศหญิงสามารถกระตุ้นการเกิดมะเร็งเต้านมได้มากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่รับประทานแอลกอฮอล์สิบกรัมเท่านั้นนี่เป็นงานวิจัยระดับ meta analysis คือการรวบรวมงานวิจัยประมาณ ยี่สิบสอง ฉบับด้วยกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยถ้ามีการรับประทานแอลกอฮอล์จะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งปากมดลูกนอกจากนั้นนะคะแอลกอฮอล์เนี่ยกระตุ้นมะเร็งตับอันดับหนึ่งและยังกระตุ้นให้เกิดมะเร็งทางเดินอาหารอีกด้วยและนี่คือสี่อาหารหรือว่าพวกสารปนเปื้อนเจือปนในอาหารที่กระตุ้นให้เกิดอัตราความเสี่ยงการเป็นมะเร็งคนเป็นมะเร็งไม่เลือกเพศไม่เลือกอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งเหล่านี้เนี่ยแนะนำให้คุณเนี่ยดูแลตัวเองให้ห่างไกลและนี่ก็คือหลักการการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์ชะลอวัย Anti Aging นะคะเริ่มต้นที่ตัวเองค่ะเพื่อห่างไกลความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งค่ะ